ยะลา ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน หนึ่งในจังหวัดชายแดนใต้ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของความหลากหลายทางวัฒนธรรม วิถีชีวิตและทรัพยากรที่มากด้วยความอุดมสมบูรณ์ แม้จะเป็นจังหวัดเดียวในภาคใต้ที่ไม่มีพื้นที่ติดกับทะเล แต่กลับมีทะเลสาบใหญ่ที่โอบล้อมด้วยขุนเขา ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ฮาลาบาลา อเมซอนแห่งอาเซียน พื้นที่บ่มเพาะความหลากหลายทางชีวภาพ ที่เป็นรากฐานของทรัพยากรการท่องเที่ยว ซึ่งถูกแวดล้อมด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ชุมชนท่องเที่ยวหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาเก้า แหล่งท่องเที่ยวชุมชนท่ามกลางผืนป่าฮาลาบาลา ที่เขียวขจี พร้อมต้อนรับนักเดินทาง ผู้แสวงหาความสุขจากธรรมชาติ และเรื่องราวความเป็นมาในอดีตของชุมชน ตาพะเยา ชุมชนท่องเที่ยวริมทะเลสาบใหญ่ ที่พร้อมให้คุณได้สนุกสนาน และเพลิดเพลินกับกิจกรรมทางน้ำ ล่องเรือ นั่งแพ และธรรมชาติ ชุมชนท่องเที่ยวเหมืองลาบู ชุมชนเหมืองเก่าที่ยังคงอนุรักษ์ธรรมชาติไว้อย่างน่าประทับใจ ชมวิว ดูน้ำตก เดินป่า ศึกษาธรรมชาติ และประวัติศาสตร์เหมืองแร่ในตำนาน วัดถ้ำคูหาภิมุข โบราณสถานสมัยศรีวิชัย ใกล้ตัวเมืองยะลา ที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ พระพุทธรูปโบราณ แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ และศาสนสถานสำคัญ ที่อยู่คู่จังหวัดยะลามาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน อิ่มอร่อย กับเมนูวัตถุดิบพื้นบ้าน อาหารพื้นถิ่น รสชาติการปรุง สะท้อนความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะ มาตรฐานร้านอาหารไทยซีเล็ค สินค้า จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จากแหล่งกำเนิดเฉพาะถิ่น กล้วยหินบันนังสตา ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลา เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน จากวัตถุดิบและภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ทั้งงานผ้า งานหัตถกรรม อาหาร ของฝาก ของที่ระลึก สร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้สู่ชุมชน พร้อมสินค้า และผลผลิตทางการเกษตร ระดับส่งออกจาก local สู่ global เที่ยวใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน เที่ยวยะลา สนับสนุนโดย สำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส